ในห้างกันแหละ
แล้วเราเอารถเฟนเดอร์แล้วก็เอาตุ๊กตาโปเกมอนที่เรามีมาวางหน้ารถแล้วเราก็จะมา
อย่าโดนอย่าโดน มาม่าถ่ายให้ดู เอาวางอย่างนี้หน้ารถ ตุ๊กตามันนี่นะลูก
ตุ๊กตามันอะไร
ตุ๊กตามันสีเสร็จนะโดนแดดเยอะ
จริงเหรอ
ๆนอกจากตุ๊กตาแล้วอ่ะ หูฟังเขาก็ยังเป็นเคสปิกาจูนะลูก
เห็นแล้ว
เฮ้ย สงสัยเขา เป็นแฟนคลับ
ไปขับโปเกมอน
เออแฟนคลับโปเกมอน
ตียิมตียิมแถวนี้
พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่รบกวนคนขับ
ป๊าป๊าตียิมไหม
แล้วเราจะคุยอะไรกับเขาพูดก็ไม่รู้เรื่อง นะ พูดก็ไม่รู้เรื่อง ตอนแรกนึกว่าจะไม่กินแล้วนะข้าวมันไก่เทียนเทียนเนี่ย
ทำไม
ก็เลยเมื่อกี้แบบนนบ่นหิวข้าวก็เลยแบบอ่ะ search ซะหน่อย
แล้วก็ได้รถคันนี้
search ไม่ก็ search ดูซะหน่อย โอ้โหนน นนเนี่ยหมาม่าจะบอกให้ ถ้าโทรศัพท์มันร่วงบ่อยๆก็จะเหมือนโทรศัพท์เขานนเห็นไหม
ไหนอ่ะ
GPS เขา เห็นไหมเป็นเส้นๆแบบนั้นเพราะว่าโทรศัพท์ร่วงบ่อย
เดียวได้ด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เขาขับมือเดียวได้ด้วย
อ่ะแล้วป๊าป๊าขับมือเดียวนะ
ป๊าป๊าขับศูนย์มือได้เลย
เดี๋ยวป๊าป๊าขับศูนย์มือเลย
เฉพาะ ทางตรง
อ๋อเหรอป๊าป๊าขับศูนย์มือ
เฉพาะทาง
ดู ดูบ้านเมืองเขาเนี่ยเหมือนฝั่งมาเลเลยเนี่ย แบบบ้านหลังแบบเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมเดียวกัน
สมัยก่อนประเทศนี้จะขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลแต่มาเลบอก ไม่ฉันไม่รับเธอ
อืม
เพราะประเทศเธอไม่มีอะไร ทรัพยากรอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนกับ
อืม
รัฐอื่นๆได้เลย เขาก็เลยประเทศนี้ก็โดน โดดเดี่ยวเดียวดายก็ต้องร้องห่มร้องไห้กัน
ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนด้วย
เออ
เขาก็เลยต้องพยายาม เขาก็เลยสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นมาปรากฏว่าเขา
เขาก็เลย ส่งให้เด็กๆเรียนให้เก่งๆ
อืม
แล้วเด็กๆเขาก็มาสร้างประเทศของเขา
เออเพราะเด็กๆโตขึ้นมาแล้วก็ต้องเป็นคนช่วยกันสร้างช่วยกันพัฒนา ต้องเรียนหนังสือเก่งๆ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยด้วยความพยายามของเขา เขาก็เลยกลายเป็นเมืองที่เจริญใช่ไหมคะ อืม เป็นเมืองที่เจริญเป็นเมืองที่มีเรือ
น้ำเขาก็ไม่
สินค้า
น้ำเขาก็ไม่มีกินนะเขาต้องไปซื้อน้ำจากประเทศมาเลมากิน
อืม ผักก็ไม่มีที่ให้ปลูก
เออ
ก็ต้องซื้อก็ต้องซื้อจากประเทศอื่นมา
เนื้อไก่ที่กินเนี่ยไม่ใช่ไก่สิงคโปร์นะครับเป็นไก่จากประเทศมาเลเซีย งงไหม
งงครับ
เพราะที่นี่ไม่มีที่เลี้ยงไก่
ที่นี่ไม่มีที่เลี้ยงลูกที่นี่อะด้วยความที่พื้นที่เขาเป็นเกาะ เขาไม่มีพื้นที่ในการทำเกษตรกรรมการทำเกษตรกรรมหมายถึงการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ คือเขาไม่มีพื้นที่นนเห็นไหมแบบเนี่ยที่นนมองเนี่ยเขามีแต่ตึกใช่ไหมคะ เรามองไปทางไหนที่สิงคโปร์เราก็จะเจอแต่ตึก อ่า อาจจะมีรถ อาจจะมีรถไอ้นี่ไปเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวระหว่างกินข้าวมันไก่เดี๋ยว search ข้อมูล
อืม
เหมือนเห็น
นั่งเรือเป็ดกันไหม
อะไรนะคะ
นั่งเรือเป็ดกันไหม
นั่งเรือไม่นั่งแล้วค่ะ
ทำไมอยากนั่งอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ไว้มาใหม่รอบหน้าทำตัวดีๆมาใหม่ได้เลยใช่ไหม
ไว้มารอบหน้า เออ ทำตัวดีๆเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวมาม่าจะ ขอ รื้อระบบดาวเด็กดี
ห้ามหรือ
ไม่ได้หรอกลูก เราต้องมีกฎกติกา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่นนทำดีแล้วก็เก็บไว้ถ้าหมาม้าเอาทิ้งอ่ะมันจะกลายเป็นทำไม่ดีเลยนะ
เรา เริ่มนับหนึ่งไงคะเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ไงคะ
อืม
แล้วเราจะเริ่มนับหนึ่งนะคะ ดาวเด็กดีของเรา เพราะว่าดาวเด็กดีที่นนท์สะสมมาใช้ไปหมดแล้ว
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ใช้
ใช้
สะสมไปใช้ไปกับจอป้าหนึ่ง
ไปกับจอป้าหนึ่งเยอะแล้วนะคะ
ไม่เยอะไปหน่อย
เออ
เยอะหรือเปล่าแค่34เอง
อะไร34อะไร34
ค่าจอปหนึ่งอ่ะ
4,300
แค่34เอง
นนท์พูดคำว่าเองไม่ได้หรอกลูกเพราะว่าเราอ่ะยังทำงานหาเงินไม่ได้ เราจะใช้คำพูดว่า ก็ แค่ 4,300 เองไม่ได้ มันแพงมากเพราะเรายังทำงานหาเงินไม่ได
จะถึงอย่าง
้
ไม่หนูก็
นนท์
ลืมไปว่าอยากเล่นเกม
ไม่ เนี่ยแหละ สิ่งที่เราต้องกลับไปปรับ คือหนึ่ง
อย่าบอก
เรื่องเล่นมือถือของเรา
ก็ปกติตอนปิดเทอมหมอก็ให้ทีละ30 นาที
ATV ใช่
วันอะ
ใช่ใช่
วัน
นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
แม็กซ์เวลเหรอ
เออ
Maxwell ยา
เออ
โอ้